บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด 062 258 2525 062 495 5957 ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ มีรถเกี่ยว รถไถ มือสอง หลายรุ่นครับ ขายสดผ่อน อุปกรณ์ต่อพ่วง ผานพรวน โรตารี่ ผานยกร่อง ผานขุดมัน หางตัดหญ้า เทรลเลอร์ดัม เทรลเลอร์ลากครับ เครื่องอัดฟางก็มี รถตักใหม่ของร้านครับ รถตัก รถเกี่ยวใหม่เป็นของ FM World รับประกันคุณภาพ 2 ปี ไม่ตรวจเครดิตนะครับ รถไถของใหม่ก็มี FM World เช่นเดียวกันครับ พาชมบรรยากาศที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับ ฝากไว้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งาน ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยว ก็เข้ามาชมได้ที่ร้านนะครับ มีคลังอะไหล่ที่ครบครันครับครบวงจรมีแท็ก นี่เป็น FM World ครับ รถไถ FM World ตัวนี้ 50 แรงราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ ดาวน์ 80,000 บาท 70 แรง 110 แรงครับ มีแบบคาบินตู้แอร์หลังคาก็มี จะเป็นรถเกี่ยว FM World 115 Pro ครับแบบหลังคาแล้วก็แบบตู้แอร์ครับนี่บรรยากาศที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 0622582525 ถูกและดีที่นี่ที่เดียวครับ บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพธิ์ไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ